ฝันเห็นไข่ไข่ตกลงมาจากบนฟ้ากลายเป็นผู้เฒ่า
เออ
กลายเป็นคนเฒ่าไหลเลยเลิงอยู่
โอ้เป็นจังไดไหลอีเลยอีเรื่องจังได
เอาอะไรตัวไข่มันก็เป็นศูนย์ก็ได้
เอ
เอาย่านเนาะ
อย่าน สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับตามแนวทางโค้งสุดท้าย ของแม่พินเนาะครับเนาะ แม่พินฝันแม่นครับ FC ครับเพิ่นฝันยามใดนี่เลขของเพิ่นนี่ให้เพิ่นตีเอาเองครับ FC ครับเพราะว่าเพิ่นตีของเพิ่นเข้าทุกงวดเข้าเป็นประจำครับ FC ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะฟันธง เอาแข็งๆครับ3ตัว2ตัวสิไปฟังว่าแม่พินเพิ่นฝันอหย่างบ่หลังจากเพิ่นปล่อยเลขไปชุดนั้นแล้วนะครับว่าเพิ่นฝันดีบ่ครับ FC ครับ ไปฟังเพิ่นเด้อครับเด้อให้เพิ่นเว้าสู่ฟังครับ FC ครับ ตามแอดไปครับ สวัสดีแม่พินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม เป็นจังไดแม่พินปล่อยเลขชุดนี้ไปแล้ว คลิปแรกปล่อยเลขไปนี่ฝันดีแท้บ่
ฝันดีแท้น่ะเนาะ
โอ้ฝันว่าจังไดแน่เว้าให้ฟังแน่
โอ้ให้ผู้ทานก็ได้
เออ
ฝันเห็นไข่ไข่ตกลงมาจากบนฟ้ากลายเป็นผู้เฒ่า
เออเออ อืม
ใจฟังไหนวะนี
เออ
่
ใครตกไม่ทั้งฟ้า
แม่นกลายเป็นคนเฒ่าไหลเลยเลิงอยู่
โอ้ เป็นจังไดไหลอีเลยอีเรื่องจังได
เอาอะไรตัว ไข่มันก็เป็นศูนย์ก็ได้
เออ
9009 ตัว
เอาไปยังคือไหลซั่นน่ะคันว่าใครเป็นศูนย์
เอาย่านเนาะ
ย่าน
แม่น
ใครตกมาแตกแล้วเป็นคนลุกขึ้นมาทำไม
ลุกขึ้นมาเป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าอีก
<laughs> เป็นผู้เฒ่าอีก
เอา FC เตียวเด้อครับเด้อ
พากันตีตัวน่ะตีซอยกันตัวน่ะ
เออเอาแม่พินนั่นปล่อยเลขออกไปแล้วแม่พินฝันว่าใครตกมาทั้งฟ้าไปติ
แม่น
เพิ่นสิบอกเลขลางพร้อมบอก
จากแล้วตกลงมาเนาะตกลงมาจากข้างบน
อืม อืม
ลงมาข้างล่าง
อืม
แล้วแต่พิจารณาซื่อๆเนาะ
เออบัดนี้แม่พินนั่นฝันที่แรกนี่ฝันว่าจังได
มันเราไปเก็บเห็ด
เออ
ได้ กระตาหนึ่งคนเดียว
เออเห็นได้กระตานึง
ได้กระตาหนึ่งผิดแต่ว่ามันพาครึ่ง สอง
เห็นดอกไอ้นั้นผ้าคาง
เห็ดดอกนี้มันพาเป็นสอง
เออเออเห็ดผ้าเป็นสองเปียง
ตีซอยกัน FC ก็จะตีเอา
เนาะถ้าเพิ่นตีเอาแต่ว่าแม่พินตีไปแล้ว
ตีไปแล้ว476กันนี่
476
476
เออ แม่พินว่ามันผ่าสองเพียงมันได้เป็น76ซั่นบ่
76
โอ้เก็บเห็ด
เก็บเห็ดไหม
โอ
คือมันสิเป็น 276ติ
้ จักแล้วล่ะ
เฮาว่าตีแต่ที่แรกเนาะ
เออ
เฮาว่าตีเอาแต่ที่แรกเนาะ
โอ้กับบ่ฮู้นำแล้วแม่พินตีของแม่พินเองเด้บ่ฮู้จักนำดอกมันพาเป็นสองเปียงก็ยังว่ามันสิบ่เป็นสองบ่มันสองนู่นนะ
มันสองอย่างอยู่เลยเนาะ
เออ คันว่าเห็ดหาเห็ดหกมันก็ เก็บเห็ด
เก็บ
276เป็นไงเนี่ย
276ไปมันสี่แล้วเนาะแล้วแต่เฮาสิตีเอาดอก
แต่ว่าในลัทธิแม่พินนี่ตีเป็น4
ตีเป็นสี่ว่ามันยิ่งสองคนเนาะ
โอ้เนี่ยไม่ยิ่งกับสองคนนี้แล้ว
แม่น
ก็ยังท่วงอยู่แล้วก็เลยมี42นำ
มี42พร้อมแต่สิปล่อยไปเมื่อแลกันนี่ ของอีน้องขวัญดิ
โอ้ของอีน้องขวัญนี่42บ่
42แล้วก็
เออ
43โอ้ย
เออ42 83 38 ไม่พิน
แม่น
มา คือว่าไปเอียงก็ไปฟันไว้เอียงก็ได้เอียงอีก ฟันว่าได้เอียงอีก
อ๋อ ก็ฝันมาได้บักทั่วสามกำ
เออ
ยังไม่ได้ลงเป็นเลขเดียวแล้วเนาะ
ติ
ฝันว่าได้สามกำฝันว่าได้เขาของมาให้
โอ้อันตั้งแต่ปล่อยเลข467ออกไปแล้วนี่
แม่นฝันว่าได้แต่ของยัง
แม่พิน ได้แต่คนเอาของมาให้
แม่นสิถือเลขอยู่เด้
โอ้
สิซื้ออยู่ในเลขเนี่ย
แต่ว่า สิบ่ได้
สี่นี่แหละ476นี่แหละมักอยู่ในใจเจ้า
ติ ตัวเก่าเนี่ย46ตัวเก่าดิ
ตัวเก่าแล้วเนาะ เลขตัวเก่าแล้วมันสิออกอีก4667
นี่ 46 46 47นี่แล้ว ตัดเป็นสองตัวเอาบ่ตัวใดก็หนึ่งนะเนาะ
แม่นอยู่
แม่เพิ่นก็เลยมามื้อหลังเลยมาฝันเห็นนั่นเขาบอกทัวมาให้
ถั่วมาให้สามกำไม่ยิ่งเอามาให้สามกำ
มียิงเอามาอีก
แม่น
ฝันเกี่ยวแต่กับผู้หญิงเนาะ
แม่น เลขสี่สิติดดีเนาะ
บัดอันไข่ตกมาทางฝ่ายที่
เนาะ
ตกลงใส่ดินแตกปัวได้บ่
แต่กลายเป็นผู้เฒ่านั่นดิ
โอ้
เพิ่นนี่มาให้เลขต้นนั่นน่ะ
ติ ได้ถามบ่ว่าเพิ่นให้เลขตัวใด
บ่ถามเพิ่นดอก
เป็นหยังคือบ่ถาม
บ่ได้ถามแล้วเนาะ
ติ
<laughs> ผู้ใดก็สิได้ถามแล้วเนาะ
นี่จักแล้วว่ามันที่ถามผีตกมา
บ่แล้วบ่ถามแล้วเนาะ
คือว่าไหลอยู่ในคนในปลุกเอาคนน่ะ
จนว่าน้องได้ปลุกนะน้องกับลูกชายละปลุกเนาะ ไข่หน่วยบักใหญ่พุ่นน่ะไข่สีขาว
โอ้
ตกลงมาเป็นผู้ชายเด้
ตกมาแตกพวกผู้ชายยืนของยองอยู่
ยืนเน็ตของย่องก็เป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
เขาก็เก่าแล้วเนาะ ตีง่ายแต่90
แม่นแล้ว
90
9009แล้วเนาะ
9009ตอนเดียว
เอาหัวลงก็6006เนาะ
แม่นตีแม่นคักปานนี้ล่ะ อันมันเข้าให้งวดนี้เนาะ
เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างของว่า3ตัวของแม่พินปล่อยไปแล้วหันอาจจะเป็น3ตัวบนเนาะ
แม่น
ครับ
โอ้ยหลานก็เลย
โอ้
อย่าเพิ่มออกมา
บ่แม่นนี่แหละบ่แม่น บ่แม่นแนวเรียน
คุณไปเอาเงินมึงไปมันเป็นแนวเหรียญดิ
แนวเรียน ว่าแนวเรียน
แต่นายเนาะ ลูกบักเอง
วาดรูปเขียวมาให้เบิ่งครับพี่ซี่ครับ
มันเอาเงินมาได้บ่ นี่แหละที่ว่าความฝันนี่แหละ ฝันตัวนี้แหละ
ฝันเอาแขนๆท่านนี้เลย
ฝันเอาแขนๆนี่แหละ ที่ว่าเลขติดศูนย์หลังวันนี้
บ่ต้อง เด็กมีอีกมันบ่ศูนย์นี่
ศูนย์มีแน่นอนละศูนย์
ศูนย์มีแน่นอนจักสิเป็นศูนย์ยังล่ะวะติ
เรียกที่ศูนย์
แต่ศูนย์
90นี่ละ
ศูนย์ผู้เฒ่านี่แหละแม่นบ่
ผู้เฒ่ามันก็เป็น90อยู่แล้ว
เออผู้เฒ่ามากก็เป็น90ตกใครตกมา FC เตียวทีนึงเด้อครับเด้อจักสิเป็นตัวใดเนาะครับมากับบ่ฮู้จักอีก
แม่นอยู่ให้ตีเอาเนาะตีซอยกันตัว
ให้ตีเอา ตีซอยกันเอาคา FC ตีแม่นคาแม่พินแล้วตีบ่ถูก
เนาะ
แต่ว่าตกลงข้างล่างเด้ตกลงใส่ขี้ดินนี่
ว่ามันตกลงมา ตกลงให้กี่ดิน
ให้ฟังเอาชัดๆเนาะ
ไข่มันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะ
โอ้ใครก็เป็นศูนย์แล้วสิเป็นหยังคนก็เป็นคนนี่แหละนะคนก็เป็นผู้เฒ่าอีกยืนของย่องเงินบ่
ยืนเฮ็ดข้องย่องอยู่
นั่นยืนขั้นเอาหัวสักกี่เทียมต้องก็สิว่าเป็นหกอยู่แต่ว่ายืนของย่องอยู่นี่
ยืนเป็น
เลขเก้านี่ยืนเนี่ยครับเลขหกเอาหัวสักลงเนาะที่บางที่ก็เคยเว้าอยู่ว่าเลขเก้านี่มันเป็นเบิ่งลักษณะ
90
ลงลักษณะการยืนการหยังพวกนั้นล่ะให้มันแล้วก็ลงมาข้างล่างนั่นแหมก็คักปานนั้นตัวเนาะ
เป็นไห้เลขกันละพากันเอาเป็นบ่ท่านละ
แต่ว่าเพิ่นบ่เว้ามันบ่งวดนี่
บ่เพิ่นบ่ได้เว้าหยังดิเพิ่นก็ตกลงมาก็เป็นคนยืนเฮ็ดของเยาะอยู่
บัดแม่พินขึ้นไหลบัดนี้
จักแล้วจนได้ปลุกกันพุ่นแล้วเนาะ
ย่านครับปานนั้นติ
ย่านแล้วเนาะผู้เฒ่าคน
ไหนเนี่ยมันมีสี
ก็มีสีนตัวสีหยังล่ะ
ไม่รู้
โอเค
อะไรมันได้ลงเอา
เดี๋ยวมีไงอันนี้ก็โทรมาหากันจ้ะ
ไป
เอา FC ครับกะอันนี้คือแม่พินเพิ่นฝันเพิ่นก็ตีไว้ให้นะครับเนาะ
มันสวยปะ สวยสวยปะ
สวยครับคลิปแรกที่แม่พินปล่อยไปคือมี467นะครับเด้อ476 467นะครับเนาะ2ตัวก็มี4283 38เมื่อนี้แม่พินวงกลมให้ครับ FC ครับ3ตัวโค้งสุดท้ายฟันธงนะครับเนาะ3ตัวบน467ส่วน2ตัวนี่ก็มีฝันเมื่อคืนนี่บ่แม่พิน
ฝันเพื่อนนี่ล่ะ
โอ้ผู้เฒ่าตกมาใส่ครับ FC ครับ
เช็ดออกดี
ขอเล่นโทรศัพท์นะ
ตกมาใส่
ๆบ่
ตกมาข้างล่างนะครับมันก็มี90เลยมั่นใจ90กับ83นะครับด้วย FC ครับ
ย่องออก
เอามากระจัดขัดกับพานเนาะครับเนาะ FC ครับ
ตก
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
มีดวง วัด